สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำเครื่องสัก แบรนด์ของทางร้านเราเองนะครับ จะเป็นเครื่องสักโรตารี่นะครับ มา ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับตัวเครื่อง ตัวเครื่องจะมีสามสีนะครับ จะมีสีดำ สีดำนี่นะครับ ตัวข้อเหวี่ยงนี่จะเป็นสแตนเลสนะครับข้อเหวี่ยงสแตนเลสแล้วก็ลูกบิดนี่เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลือง เป็นตัว J แล้วก็ตัว M นะครับ ตัว J แล้วก็ตัว M อันนี้ผมออกแบบเองนะครับ เป็นตัว J แล้วก็ตัว M เป็นทองเหลืองแล้วก็ ตัวบาร์นี่นะครับ ตัวบาร์ก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ เป็นทองเหลืองแล้วก็เซาะร่องนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับก็จะมีน็อต น็อตหกเหลี่ยมนะครับไว้ยึดยึดน็อตตัวสีดำๆนี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อไม่ให้บาร์มันลงมาลึกเกินไปนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ขันตัวนี้ออกแล้วก็ปรับได้นะครับ แล้วก็ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็น ฝาครอบมอเตอร์นะครับก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับเป็นทองเหลืองขัดเงานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของทางร้านเรานะครับ อันนี้ผมก็ออกแบบเองเช่นกันนะครับ แล้วก็ ตัวปรับสโตรกนะครับตัวปรับสโตรกด้านหลังนี่นะครับ จะเป็นระบบ คลิกนะครับระบบคลิกคล้ายๆกระบอกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น จะมีลูกปืนนะครับ จะมีลูกปืนสองตัวอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีสปริงดันไว้นะครับ ดันแล้วก็เวลาหมุนจะหมุนเป็น เราสามารถหมุนปรับได้นะครับ ปรับสโตรกแบบนี้นะครับ ปรับคลิกแบบนี้นะครับเราไม่ต้องมาหมุนน็อตนะครับ อันนี้คือตั้งไว้แล้วนะครับเราตั้งไว้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองเช่นกันนะครับ ส่วนด้านด้านล่างด้านด้านหลัง มอเตอร์นะครับก็จะเป็น แจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับใช้แจ็ค อาร์ ซี เอ เครื่องตัวนี้นะครับจะสามารถปรับ stroke ได้นะครับ สามารถปรับ stroke ได้ยาวสุดนี่ยาวประมาณสี่มิลนะครับ stroke นี่ยาวสุดนะประมาณสี่มิลนะครับ เราสามารถปรับปรับสั้นๆก็ได้นะครับปรับ ประมาณสองมิลสามมิลอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งมิลก็ได้นะครับแต่ว่าคงไม่มีใครปรับนะครับหนึ่งมิล เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่า stroke ยาวสุดนะครับ ให้ใบตีด้านหลังนี่มันค้ำนี่พอดีนะครับ สโตรกยาวสุดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เครื่องนี้ใช้ได้ทั้งเข็มก้านแล้วก็เข็มฮอกนะครับ เข็มฮอกก็ใช้ได้เช่นกันนะครับใช้เราเปลี่ยนกระบอกฮอกนะครับแล้วก็ใช้เข็มฮอกแทนเข็มก้านนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับก็ใช้ไฟประมาณ ห้าโวลต์ถึงแปดโวลต์นะครับ แนะนำไม่ไม่ควรเกินแปดโวลต์นะครับเพราะว่ามันแรงมากนะครับ ที่ผมเปิดนี่ก็ หกโวลต์นะครับ นี่ไฟ ห้าจุดห้า นะครับประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเรา อยากปรับ stroke สั้นนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ ว่าปรับ stroke สั้นนี่ยังไงนะครับ เวลาเราหมุน stroke นะครับเราหมุนปรับ stroke สั้นเราหมุนนี่ดันดันดันใบตีขึ้นมานะครับมันจะดันบาร์นะครับ จะดันบาร์ลงมานี่นะครับจะ บาร์มันจะแคบลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เวลาเราปรับ stroke สั้นนะครับเข็มบาร์มันก็จะดันเข็มโผล่ออกมานะครับเราเราต้องเลื่อนกระบอกนะครับเลื่อนกระบอก นี่นะครับผมเลื่อนให้ปลายมันพอดีเข็มพอดีกับปลายนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ นี่คือ stroke นี่นะครับสั้นนะครับ มันก็จะออกมาแค่นี้นะครับสั้นๆ นี่ก็ออกมาสั้นๆ เราปรับได้นะครับปรับตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราเรา หมุนกลับมา stroke ยาวนะครับเราก็ เลื่อนเลื่อนกระบอกเข้าไปนะครับเลื่อนกระบอกเถิบกระบอกเข้าไป นี่นะครับ ก็จะเป็น stroke ยาวนะครับ ถ้าเป็นเข็มฮอกก็จะสะดวกกว่านะครับก็จะหมุนที่กระบอกตัวกระบอกได้นะครับ ใช้เดินเส้นนะครับถมดำลงสีนะครับ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมเอาเครื่อง สีอื่นมาให้ดูด้วยนะครับ จะมีสามสีนะครับ อันนี้สีเงินนะครับตัวเครื่องสีเงินก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัว body จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ พวกลูกบิดนะครับก็จะเป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับเป็นทองเหลืองขัดเงานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวทองเหลืองนะครับทองเหลืองนี่สวยกว่าเพื่อนนะครับสวยที่สุดแล้วครับ body เป็นทองเหลืองจะน้ำหนัก เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับน้ำหนักเยอะนะครับ นี่นะครับ พวกตัวเครื่องนี่ผมเป็นคนออกแบบเองนะครับพวกลายพวกอะไรนี่นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ กล่องเป็นโลโก้ของเรานะครับ Joker Tattoo Machine นะครับตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีฝาครอบ มีสาย RCA แถมให้นะครับชิ้นหนึ่งแถมสาย RCA หนึ่งชิ้น แล้วก็ มีชุดหกเหลี่ยมนะครับมีใบ สปริงนะครับ ใบตีเป็นสปริงแล้วก็ จะมีลูกปืนนะครับ จะมีลูกปืนที่เป็นตัวปรับ stroke นะครับเป็นอะไหล่แล้วก็มีสปริงนี่สี่ชิ้นนะครับ กล่องแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวเครื่องผมจะใส่ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับ